สวัสดีครับ ผมอาจารย์พัฒน์จาก Right CG วันนี้จะไปดูกันครับว่าปากกา Apple Pencil กับปากกาทั่วไปที่เราใช้กับแท็บเล็ตเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วทำงานได้ดีแค่ไหน Apple Pencil เนี่ยมันคุ้มค่ากับการใช้งานไหมนะครับ และอันนี้ก็เป็นปากกาธรรมดานะครับ เราสามารถหาซื้อได้ทั่วไป มันจะเป็นการส่งผ่านคลื่นจากมือของเราไปที่จอจำลองว่าเป็นนิ้วอีกนิ้วหนึ่ง ทำงานเหมือนนิ้วของเราเลยนะครับ แต่มีข้อดีอยู่เหมือนกันก็คือมันขนาดเล็ก หัวของมันเนี่ยเล็ก แล้วก็เวลาเราปั้นงานลงไปเนี่ยมันไม่บังหน้าจอเราด้วย ถ้าเราใช้มือเนี่ยบางทีเราปั้นๆอยู่ มือเราจะบังงานเราไม่เห็น ปากกาพวกนี้นะครับก็ช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้นแหละ เราสามารถจะทำเส้นโค้งได้ดีกว่านิ้วด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้นิ้วเนี่ยมันจะมีความหนืด ตัวปากกาพวกนี้มันจะลื่นครับ หัวมันจะลื่นหน่อย ถ้าเราใช้นิ้วเนี่ย มันจะมีหนืดๆนวงๆ เราจะวาดได้ไม่สวยเท่านี้ แล้วเวลาทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Nomad หรือใน Forger เนี่ย ก็จะต้องไปปรับตัว Interaction ของมันด้วยให้เป็น Finger และ Stylus ทั้ง Camera แล้วก็การ Sculpt เลย เพราะมันมองว่านี้เนี่ยคือนิ้วของเรานั่นเอง ไม่ได้มองแยกเป็น Stylus นะครับ มันไม่มีระบบอะไรข้างในเลย แค่เป็นตัวส่งผ่านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าลงมาที่จอ แล้วก็เราก็ปั้นได้แบบนี้ครับ มีข้อดีอยู่แต่ว่าสู้พวก Apple Pencil ไม่ได้อยู่แล้วครับ และนี่ก็เป็น Apple Pencil นะครับ Apple Pencil เนี่ยมีข้อดีอยู่หลายข้อด้วยกันนะครับ หัวมันแหลมเล็ก เราสามารถจะเก็บ detail เล็กๆได้ ปากกามีน้ำหนักกดด้วยนะครับ องศาในการกดต่างกันก็ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ถ้าเรากดแรงมันก็จะนูนขึ้นมาเยอะ ถ้าเรากดเบา มันก็จะนูนนิดเดียวเอง เราสามารถจะปรับน้ำหนัก การกดมือของเราลงไปบน Apple Pencil กับขนาดไซส์และ Intensity ตรงนี้ร่วมกันได้ทำงานได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ Interaction เนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็น Finger กับ Stylus ได้เลย มันจะสามารถแยกการทำงานได้ นิ้วของเราใช้ในการหมุน ชิ้นงาน ส่วน Apple Pencil ใช้ในการปั้นงานเท่านั้น แบบนี้เราจะไม่มีการพลาดครับเวลาทำงาน งานของเราจะเป๊ะแล้วก็ทำงานได้เร็วมากขึ้น ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครจะมาสายปั้นหรือสายวาดรูปเนี่ย ยังไงยังไงก็ต้องซื้อ iPad ที่มี Apple Pencil ด้วย จะดีที่สุดครับ ทำงานวาดรูปได้ดี ทำงานปั้นได้ดี และนี่ก็จะเป็นผลงานที่ผมใช้โจทย์เดียวกันในการปั้นครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยใช้เป็น ปากกาธรรมดา ทางด้านขวาเป็น Apple Pencil นะครับ เมื่อผมได้ลองใช้งานดูแล้วเนี่ยปากกาธรรมดา มันใช้งานแทนนิ้วได้ดีทีเดียวนะครับ มีความเล็กแล้วก็มีความลื่น เหมาะกับการทำงานที่ไม่ได้ซับซ้อนมาก ไม่ได้ต้องการ detail ที่สวยงามมากมาย มันสามารถทำงานได้ดีเลย ดีกว่านิ้วของเรา แต่ยังไม่ดีเท่า Apple Pencil นะครับ Apple Pencil เนี่ยจากการที่ผมลองทำงานมา 2-3 งาน แล้วงานนี้เป็นงานที่เราเห็นนะครับ ทางด้านขวาผมใช้ Apple Pencil ในการปั้น มันสามารถทำงานได้ดีกว่า ทำงานได้เร็วกว่า แล้วผมสามารถจะคุม shape ได้ง่ายกว่าด้วย คุม shape ได้แบบที่ต้องการ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ามันดีจริงๆ Apple Pencil อันนี้ และข้อสรุปก็คือ Apple Pencil เนี่ยมันสามารถใช้ในงานปั้นได้ดีจริงๆครับ ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น ทำงานได้สวย แล้วก็เก็บ detail ได้ดี ผมแนะนำเลยถ้าใครจะซื้อ iPad เนี่ยซื้อรุ่นที่มันสามารถใช้ Apple Pencil ได้ด้วย ส่วนเราจะซื้อ Apple Pencil หรือเปล่านั้น ค่อยไปตัดสินใจในอนาคตก็ได้ครับ